กลางศาลานั่งเป็นวงแบบธรรมชาตินะครับให้แม่ครัวได้เตรียมไว้นะครับเตรียมถ้วยชามไว้นะครับเรียนเชิญแม่ครัวนะครับเตรียมอาหารไว้เรียนเชิญนั่งที่โต๊ะก่อนนะครับเดี๋ยวเหลือเท่าไหร่นะครับเราจะจัดอาหารนะครับตั้งนะครับตั้งที่บริเวณกลางศาลานะครับ ตั้งประจำโต๊ะก่อนนะครับตั้งแฟนคลับที่เคารพนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้เช็คได้รู้นะครับว่านะครับเราได้จัดโต๊ะอาหารไว้เพียงพอท่านหรือไม่นะครับ ครับนั่งได้เลยนะครับ ยาวเรื่อยไปด้านทิศตะวันตกนะครับ
น้องโน้ตน้องโน้ตทานหน่อยลูก
ครับ ครับพอน้องนภัสมาอาหารนักวัวไม่หิวเลยนะครับอิ่มอกอิ่มใจ นะครับอาหารจะเก้อแต่แล้วนะครับวันนี้ไม่กลัวนะครับ ครับก็นะครับระวังนะครับระวังน้องนภัสจะเป็นลมนะครับน้องนภัสนะครับถ้า นะครับแออัดมากๆนะครับก็กลัวจะเป็นลมนะครับ ขยายขยายหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับอากาศมันร้อน
ไปไหนอะมามาไปแถวนี้
ผมก็ห่วงหลานนะครับกลัวจะเป็นลม
อ่ะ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 ตรงตามใต้น็อตมันสิ ไปแถวนะขอนิดนึงตรงนี้ นี้
ครับ ครับถ่ายรูปแล้วนะครับก็เชิญนั่งที่โต๊ะได้เลยนะครับบรรดาแฟนคลับนะครับ น้องนภัสมาแป๊บเดียวแล้วเต็มเลยนะครับผมพูดไปตั้งแต่เช้าไม่มีใครถ่ายรูปผมเลย มันน่าชื่นใจจริงๆสำหรับน้องกันนะครับน้องนภัส
ตรงนี้ไปไหนครับ
ลุกลุกกินข้าว ขอทานนิดนึงขอทานนิดให้น้องกินข้าว ขอน้องกินข้าว